Hello ជំរាបសួរจ้า สวัสดีฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชานะจ๊ะ วันนี้เราจะมารีวิวห้องรีสอร์ทที่เราทำอยู่เกาะรงจ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ มือใหม่หัดทำคลิปจ้า ไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นคนงาน คนงานเก็บของ เก็บขยะ ปะ เราจะพาไปดูกัน มา ชึบชึบชึบ โอเค <laughs> เก็บอีกแล้ว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเปล่าเลย
เก็บจ้า เก็บขยะค่ะ เนี่ย คนงาน คนงาน
ថតខាតអត់ដូរបិទទុកទឹក
อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้างาน นี่คนงาน ជំរាបសួរหน่อยนะ ជំរាបសួរ <laughs> ជំរាបសួរ เมื่อเนี่ย เกาะรงจ้า เกาะรงรีสอร์ท เอาเก็บเก็บ เดี๋ยวมีรถไถด้วยนะคะ นี่เขาเรียกว่ากระยุน กระยุนคือรถไถจ้า เก็บขยะ
นี่เขาเรียกชื่อเมาจิ้งตุงนะ
นี่จ้า ห้องที่ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชมวิวนะคะ ไป พาเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นที่นอนเนาะ ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ รีสอร์ท อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เนี่ย ทุกคนเห็นปะ ตรงนี้สามารถเปิดไฟได้นะคะ กระจก เดี๋ยวเราเปิดให้มัน เอาไฟก็บ่เกิด เนี่ย เห็นปะ กระจกจะเป็นไฟ ตู้วางของในห้องน้ำนะคะ ถ้าเราปิดเราก็แตะตรงนี้นะคะ ตึ๊บ โอเค ปิดเรียบร้อย เห็นบ่ งามบ่ค่ะพี่น้อง ของรีสอร์ทเกาะรง ถ้าใครมาเที่ยว มาเลยจ้า มาเที่ยว มองไปข้างในก็จะเป็นทะเลนะจ๊ะ วิว เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็จะเป็นทะเลวิว ประมาณนี้นะจ๊ะ ใครสนใจมาได้มาเที่ยวจ้า ปึ๊บ เห็นปะ ข้างในห้องก็จะมีโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งนะคะ ไว้นั่งชมวิวอยู่ในห้องดูทะเล โอ้ย ห้องนอน ก็จะเป็นรีสอร์ท ฝั่งนั้นยังไม่เสร็จนะคะ ยังทำอยู่ อันนี้ห้องเสร็จแล้ว